สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู พัดลม รถอิซุซุนะครับ มันเสียงดัง นะครับจะดังอยู่ตรงมุมประมาณนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันดังจนหนวกหู ครับเดี๋ยวเราจะรื้อดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เหมือนใบพัดแตกแล้ว มันเบี่ยงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับอันดับแรกเราต้องถอดตัวลิ้นชักนี้ออกมานะครับแต่จะมีน็อตตัวข้างล่าง ตรงนี้2ตัว เดี๋ยวเราต้องถอดตรงนี้ออกก่อน ประมาณนี้ ดูว่าพัดลมอยู่ตรงไหน ตัวนี้ไม่ได้แกะมาตั้งแต่เป็นรถเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนี่หรือเปล่าตัวพัดลม ไม่เคยแกะลือเลยดูเลยนะ พัดลมมันเสียงดังเลยหาพัดลม ได้สาเหตุแล้วตัวใบไม้มีกิ่งไม้ด้วย แต่ใบพัดลมยังปกตินะครับ นี่มีกิ่งไม้ โอเคให้ดู นี่มีกิ่งไม้เข้ามาครับ น่าจะตัวนี้พอเสียงดัง เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดตัวนี้ด้วย กรองอากาศ ยังดังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองรื้อตัวแกนดูแล้วกัน ว่าเป็นเพราะอะไร ดูฝุ่นครับ อย่างหนา รถเลย8 ปี 9 ปี เดี๋ยวเราจะไปล้างนะครับผมเช็ดทำความสะอาดตัวนี้ก่อนแล้วเอาไปลองดูว่ายังเสียงดังไหม ไม่ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ เงียบแล้วครับ ไม่มีเสียงดังแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเอาไปแก้ไขได้นะครับ แต่อันดับแรกต้องรื้อตรงนี้ให้ได้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ